ก็พบกันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับท่านที่เดินผ่านไปผ่านมานะครับวันนี้แตงโมชากังราวของเรานะครับก็ได้มาบริการพ่อแม่พี่น้องอีกแล้วนะครับอากาศร้อนๆอย่างนี้นะครับ สำหรับท่านที่เดินผ่านไปผ่านมานะฮะ สวัสดีครับเพื่อนๆที่กำลังรับชมช่อง ที เอ็ม ซี อยู่ขณะนี้นะฮะช่วงนี้นะครับก็ใกล้เข้าเมษาแล้วนะครับช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่อากาศค่อนข้างร้อนมากๆนะครับดื่มน้ำเปล่าธรรมดาก็ยังไม่สดชื่นเท่าไหร่นะฮะผมก็เลยหาตัวช่วยครับนั่นก็คือน้ำแตงโมครับวันนี้ครับผมก็เลยลองหาเมนูที่กินแล้วน่าจะสดชื่นนะครับเดี๋ยวไปดูกันเลยฮะขั้นตอนแรกนะฮะเดี๋ยวผมจะหั่นเปลือกแตงโมออกก่อนนะครับก่อนที่จะเอาไปเข้าเครื่องสกัดน้ำออกมาแตงโมครับเพื่อนๆก็หาดูนะครับง่ายๆตามตลาดทั่วไปนะฮะเอามาทำกันได้นะครับขั้นตอนนี้ก็ง่ายๆครับเพื่อนๆแต่ว่าระวังมีดกันด้วยครับผมจะทำการปอกเปลือกแตงโมนะครับเริ่มจากผมจะจะปอกเปลือกทั้งหัวและท้าย ทีนี้ผมจะปอกเปลือกด้านข้างเขานะครับ ตอนนี้นะครับก็ปอกเปลือกแตงโม ออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็คือตัวทั้งลูกนะครับก็ให้มันเอาส่วนที่เป็นเปลือกสีขาวๆออกไปเกือบจนหมดนะครับเอาไว้สำหรับเข้าเครื่องสกัดน้ำออกมานะครับทีนี้ฮะเดี๋ยวผมจะหั่นเป็นชิ้นเล็กๆหน่อยนะครับที่พอจะสามารถใส่เข้าเครื่องไปได้นะฮะ ส่วนเม็ดนะครับก็ไม่ต้องไปเอาออกก็ได้ฮะเพราะเดี๋ยวเครื่องเนี่ยเขาจะกรองพวกเนื้อพวกเม็ดไว้นะครับ โดยเครื่องสกัดเย็นนะครับก็จะหน้าตาแบบนี้ครับเพื่อนๆหาซื้อได้ตามศูนย์การค้าทั่วไปนะครับก็จะมีเป็นตัวที่ ใส่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมจะใส่ตรงในช่องนี้แล้วก็เดี๋ยวเขาจะสกัดน้ำออกมานะครับง่ายๆครับนี่ ไอ้เหี้ยตกใจ อันนี้เป็นครั้งแรกเหมือนกันนะครับที่ผมทำการใช้เครื่องอันนี้นะครับไม่รู้ว่ามันจะเปิดมาแล้วมันจะสั่นแรงขนาดนี้ยังไงดีชิบหายละโอเคเวนเอามา ดูกัน ใส่ต่อเนื่องฮะใส่ต่อเนื่อง เอาละครับตอนนี้ก็ได้มาประมาณสักเกือบครึ่งเดี๋ยวผมคิดว่าจะเอาเพิ่มอีกสักหน่อยหนึ่งอาจจะประมาณสักขนาดนี้นะฮะ สัก หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร นี้ ผมว่าผมหั่นแค่แบบไอชิ้นเนี้ยครึ่งหนึ่งดีกว่าผมว่าน่าจะเกือบเต็มนะ เปิดเครื่องฮะ เชี่ย ชิ้นหนึ่งไปเลย ก็ได้มาเกือบเต็มนะฮะ ประมาณ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร ครับนี่ สกัดเย็นน้ำแตงโมแท้นะครับล้วนๆเลยเดี๋ยวผมจะไปรินใส่แก้วไว้นะครับเพื่อจะทำการแช่ตู้นะครับไปดูว่าในนี้มันจะได้สักประมาณกี่แก้ว ก็ได้ออกมาแล้วนะครับเพื่อนๆนี่ฮะน้ำแตงโมสดๆนะครับคั้นสดๆเดี๋ยวเอาฝาปิดแล้วเดี๋ยวผมก็จะทำการเอาเข้าตู้น้ำแตงโมที่คั้นออกมานะครับผมไม่ใส่น้ำตาลเพิ่มเข้าไปนะครับไม่ใส่วัตถุดิบในการปรุงรสใดๆเพิ่มเติมนะครับก็กินเพียวๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทีนี้ครับเอาเข้าตู้เย็นไปเลยนะฮะ นี่ฮะจริงๆของฝั่งนี้เนี่ยแม่ผมทำไว้นะครับนี่ฮะ อันนี้เป็นแบบแช่แข็งแล้วนะครับตอนจะมากินนะครับก็รอให้เขาละลายเป็นน้ำนิดนึงนะครับสักแป๊บนะครับก็เอามาดื่มได้นะครับเย็นสดชื่นนะอันนี้ ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ด้วยนะครับกดซับด้วยก็ยิ่งดีนะครับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับแค่เอาไอเดียมาขายให้เพื่อนๆได้ลองทำอย่าลืมนะครับ น้ำแตงโมขอบพระคุณทุกคนนะฮะ บ๊ายบาย ก็พบกันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับท่านที่เดินผ่านไปผ่านมานะครับวันนี้แตงโมชากังราวของเรานะครับก็ได้มาบริการพ่อแม่พี่น้องอีกแล้วนะครับอากาศร้อนๆอย่างนี้นะครับ สำหรับท่านที่เดินผ่านไปผ่านมานะฮะ ลองมาแวะชิมแตงโมแท้ๆของเราก่อนนะฮะ แตงโมชากังราวนะฮะแตงโมของเราก็เป็นที่รู้จักไปทั่วนะฮะแตงโมนั้นนะครับก็เป็นแตงโมที่นำเข้าจากตลาดใกล้บ้านท่านนะฮะเจอที่ไหนก็ซื้อที่นั่นนะครับ